ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นงานแถลงข่าวนะครับภาวะเศรษฐกิจเดือนมีนาคม 2563 แล้วก็ไตรมาสแรกของปีด้วยนะครับ ขอเริ่มที่ภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับก็ในเดือนนี้เนี่ยในภาพรวมในเศรษฐกิจเนี่ยมีการหดตัวลึกขึ้นจากเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการหดตัวในหลายๆเครื่องชี้นะครับจริงหดตัวเกือบทุกหมวดยกเว้น2ตัวนะครับเรื่องของการนำเข้าแล้วก็การใช้จ่ายภาครัฐการนำเข้าจริงๆเป็นการแค่การเด้งมาจากที่หดตัวลึกใน ตัวของ เดือนที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆไม่ได้มีนัยยะมากตัวที่สำคัญเลยจริงๆนี่คือเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐนะฮะซึ่งมีการกลับมาเบิกจ่ายได้หลังจากพรบ งบประมาณปี 63 ประกาศใช้นะครับ ในด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจเนี่ยมีการปรับทิศทางไปในทิศทางที่เลวร้ายลงนะฮะ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยติดลบนะครับในเดือนมีนาคม ตลาดแรงงานเนี่ยมีสัญญาณที่มีความเปราะบางมากขึ้นนะครับ สำหรับดุลการชำระเงินเนี่ยตัวดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยลดลงมาเกือบใกล้ๆศูนย์นะครับ ดุลบัญชีเงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยขาดดุลสุทธิต่อเนื่อง สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเงินบาทก็ยังอยู่ในช่วงที่อ่อนค่านะครับในช่วงเดือนมีนาคมแต่ขอไปทีละตัวนะครับ อันแรกเลยนี่คือภาคท่องเที่ยวนะครับนี้เป็นภาคที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นสำหรับเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะครับเพราะเป็นตัวที่กำหนดทิศทางว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรใน ช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ในระยะต่อไปนะฮะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศประมาณ 800,000 กว่าคนนะฮะติดลบไป76%นะฮะเป็นการติดลบที่ลึกขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์นะฮะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยติดลบไปลบ42นะฮะ42%ก็ เป็นการติดลบในหลายๆในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทุกสัญชาติแล้วนะฮะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยที่ติดลบเยอะๆเนี่ยก็ยังเป็นจีนนะ ในแท่ง ด้านซ้ายนะฮะก็จริงๆจีนเนี่ยคือไม่ได้ติดลบมากขึ้นเท่าไหร่นะเพราะมันหายไปแล้วนะฮะแต่ที่ทำให้นักท่องเที่ยวติดลบส่วนใหญ่มากขึ้นเนี่ยมาจากประเทศอื่น จริงๆอันนี้ก็ต้องบอกว่ามาจากมาตรการของเราเองด้วยนะครับที่มีการดูแลการเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศด้วยนะฮะจริงในรูปข้างขวาจะเห็นว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยสถานการณ์จริงๆเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยจะหายไปมากกว่าเดือนมีนาคมอีกนะครับ ในรูปด้านขวาเนี่ยเป็นรูปของ นักท่องเที่ยวที่ผ่าน5สนามบินหลักนะฮะก็ล่าสุดก็อยู่ประมาณ40กว่าคนนะฮะต่อวันนะ5สนามบินหลักนะฮะเฉลี่ยมาไม่ถึงสนามบินละ10คนนะฮะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็คือบอกได้เลยว่า หายไป น่าจะบอกได้ว่าหายไปทั้งเดือนนะน่าจะเป็นประมาณ99%ขึ้นไปนะครับ สำหรับการส่งออกสินค้านะครับในตัวเลขอันนี้จะมีนิดนึงนะครับในตัวเลขที่เป็นตามนิยามของทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยตามบัญชีดุลการชำระเงินเนี่ยจะในเดือนนี้เนี่ยตัวเลขจะห่างกับของทางที่กระทรวงพาณิชย์แถลงไปพอสมควรนะฮะซึ่งกระทรวงพาณิชย์เนี่ยใช้นิยามของกรมศุลนะฮะเพราะมันมี 2-3 ตัวที่ ส่งผลบวกค่อนข้างเยอะนะฮะในเรื่องอันแรกเลยเนี่ยคือมีการ ส่งคืนรถถังนะครับที่ซ้อมของ Cobra Gold นะฮะปีนี้รถถังเป็นหลักนะฮะปีแล้วจากเครื่องบินนะปีนี้รถถังเป็นหลัก ก็อันนี้ก็ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งคืนเครื่องบินที่เช่าซื้อของสายการบินของเอกชนหลายๆสายนะครับก็อันนี้เนี่ยในตามนิยามของธนาคารแห่งประเทศไทยตามนิยามดุลการชำระเงินเนี่ยเราไม่นับไว้นะเพราะเป็นไม่ได้มีการเปลี่ยนเจ้าของนะอันนี้ก็คือเราเช่าซื้อมาแล้วก็ส่งกลับนะจะต่างกับนิยามของกรมศุลที่เขาจะนับเข้าออกผ่านด่านนะฮะมันก็เลยทำให้ตัวเลขจะห่างกันเยอะเหมือนกันนะฮะ ถ้าในตัวเลขของนิยามของเรานะครับตัวเลขมูลค่าการส่งออกรวมเนี่ยอยู่ที่ -2 นะฮะ ของจริงมันจะห่างกันประมาณ6% นะฮะ ในคิดว่าของเดือน เมษายนก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันเพราะว่าจะมีการส่งคืนเครื่องบินที่เช่าซื้อมานะฮะหลักๆเลยก็คือว่าการบินระหว่างประเทศนี่เลิกบินกันนะช่วงนี้สายการบินหยุดบินกันที่เราเห็นเป็นข่าวนะฮะก็จริงๆคงไปจนถึงเดือนพฤษภานะก็ อันนั้นก็จะช่วงนี้ก็เลยมีการทยอยส่งคืนเครื่องบินไปก่อนที่ยังไม่ได้ใช้บินนะฮะ มันก็เลยทำให้ตัวเลขมันจะห่างกันประมาณ6% นะฮะในเดือนมีนา ถ้าเอาตัวที่ไม่รวมทองคำนะฮะของเราก็จะติดลบ 6.5 นะครับก็เทียบกับของกระทรวงพาณิชย์ที่ประมาณบวก 0.1 นะฮะถ้าไม่รวมทองคำก็คือ ห่างกันเยอะเหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีถ้าเกิดให้ดูเป็นทิศทางเนี่ยจริงจะทิศทางไม่ได้แตกต่างกันมากนะคือว่าของเดือน มีนาเนี่ยเราจากลบ 1.3 ในเดือนก่อนหน้าเนี่ยมาเป็นลบ 6 นะฮะก็คือมีการหดตัวที่สูงขึ้นนะฮะการหดตัวเนี่ยสะท้อนอุปสงค์ระหว่างประเทศต่างประเทศที่ได้รับผลกระทบจาก เชื้อโควิด -19 ในหลายๆประเทศนะฮะ ดูในรูปข้างขวาเนี่ยจะเป็นรูปของ Retail Sale การค้าปลีกในประเทศคู่ค้าหลายๆประเทศนะครับก็จะเห็นว่าของจีนอยู่ล่างสุดนะฮะของจีนก็ลงไปตั้งแต่มกราแล้วนะฮะส่วนของ ประเทศที่ ในเอเชียเนี่ยก็ลงไปที่เดือนกุมภาของสหรัฐจริงๆเพิ่งมาลงแรงๆคือเดือนมีนาคมนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยมองไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะมีผลค่อนข้างเยอะนะครับกับการส่งออกของไทยในระยะต่อไป ถ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปดูการคาดการณ์ การค้าขององค์การการค้าโลกเนี่ย WTO นะครับเขาก็มองว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยอันนี้เขามองเป็น scenario นะครับที่ดีสุดก็คือ เศรษฐกิจโลกติดลบ 2.5 ในปีนี้ แล้วก็กรณีเลวร้ายก็ติดลบ 8.8 นะฮะ ทำให้เขามองว่าปริมาณการค้าโลกปริมาณการค้านี่คือหักผลของราคาออกไปแล้วนะปีนี้เศรษฐกิจที่ติดลบเนี่ย ตัวส่งออกที่ติดลบเนี่ยนอกจากเรื่องของปริมาณแล้วเนี่ยมีเรื่องของราคานะฮะราคาพวกราคาน้ำมันดิบนี่ลงเยอะนะฮะ แต่ว่าของตัวเลขของ WTO เนี่ยเอาเฉพาะด้านที่เป็นปริมาณมาก็ยังติดลบถึงร้อยละ 12 ถึง ร้อยละ 31 นะก็เป็นการติดลบที่สูงมากนะคือถ้ามองอย่างนี้แล้วเนี่ยของเราในที่เหลือของปีเนี่ยก็คงต้องมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันนะครับ การส่งออกที่ลดลงนะฮะก็ส่งผลต่อเนื่องไปที่การผลิตภาคอุตสาหกรรมและการลงทุนภาคเอกชนด้วยนะฮะทั้งสองตัวนี้มีการหดตัวสูงขึ้นนะครับก็ตัวการผลิตภาคอุตสาหกรรมนี้ก็ลบไปร้อยละลบ 11นะครับลบตัวนี้เนี่ยก็ติดลบค่อนข้างมาก จริงๆจะเห็นติดลบขนาดนี้ได้ต้องกลับไปดูสมัยที่มีน้ำท่วมปี 54นะฮะแต่ของน้ำท่วมนี่เป็นเรื่องของ ผลิตไม่ได้นะแต่อันนี้หลักๆแล้วเนี่ยมาจากว่า อุปสงค์หรือความต้องการสินค้าหายไปนะ มีด้านของการผลิตไม่ได้บางตัวนะเช่นน้ำตาลนะฮะแต่ก็ถือว่าก็อาจจะไม่ น้ำตาลจะเห็นในตัวสีเขียวๆนะฮะอันนั้นมาจากภัยแล้งนะฮะก็คือปีนี้เนี่ยการผลิตภาคอุตสาหกรรมในเดือนมีนาคมเนี่ยโดนทั้งภัยแล้งโดนทั้งความต้องการจากต่างประเทศที่หายไปนะครับ ส่วนตัวของการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยก็ติดลบทั้งการลงทุนในหมวดก่อสร้างแล้วก็หมวดที่เป็นอุปกรณ์นะครับก็หมวดก่อสร้างก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังจริงๆมีทิศทางที่ดูเหมือนจะดีขึ้นบ้างนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็โดนพิษเศรษฐกิจไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ไหลลงทั้งคู่นะครับ ในเดือนที่แล้วเนี่ยเครื่องชี้สำคัญที่เครื่องยนต์สำคัญของเศรษฐกิจไทย ที่ขยายตัวดีขยายตัวได้เนี่ยคือเรื่องของตัวของการบริโภคภาคเอกชนนะแต่ในเดือนนี้เนี่ยเราพบว่าการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยในเครื่องชี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย มีติดลบนะฮะก็เป็นครั้งแรก ในรอบ 5 ปีตามเครื่องชี้ของเรานะเป็นการติดลบในเกือบทุกหมวดนะฮะยกเว้นหมวดที่เป็นสินค้าจำเป็นนะฮะ ในรูปข้างขวาเนี่ยก็ สะท้อนให้เห็นว่า รูปข้างขวาเป็นรูปที่ทำมาจากของ Google นะครับเป็นก็เรียกว่า Google Mobility Data นะฮะก็อันนี้เขาจะเช็คดูว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยเขาก็ไปเช็คดูการเคลื่อนย้ายของคนเนี่ยว่าคนใช้เวลาอยู่ไปไหนมาไหนบ้างนะฮะ ในสีเขียวข้างบนเนี่ยคือ มี mobility อยู่แถวอยู่กับบ้านนะฮะก็มีการ ไปอยู่บ้านเพิ่มขึ้นนะในขณะที่ไปที่ทำงานแล้วก็ไปซื้อของเนี่ยก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จริงๆในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่เห็นการปรับลดเยอะที่สุดนะฮะแล้วก็ ปลายเดือนก็มีพรกฉุกเฉินนะก็จะเห็นการปรับลดลงต่อเนื่องมาถึงเดือนเมษายนนะ วันถ้าดูอย่างนี้เมษายนนี้ก็น่าจะหนักกว่าเดือนมีนาคมนะครับ ในด้านของตลาดแรงงานเนี่ยจริงตัวเลขของที่เป็นทางการเนี่ยยังของสำนักงานสถิติเนี่ยเรายังไม่เห็นผลของการระบาดของโรคโควิด -19 ชัดเจนนะฮะแต่ว่าก็มีสัญญาณอื่นที่ทำให้เราคิดว่าตลาด แรงงานของประเทศเนี่ยมีความเปราะบางมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะดูจากสัดส่วนของผู้รับสิทธิ์ว่างงานหรือว่าผู้ที่สิ้นสุดสัญญาจ้างนะฮะต่อผู้ประกันตนในรูปด้านซ้ายเนี่ยที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะโดยเฉพาะผู้ที่ถูกเลิกจ้างนะเส้นสีดำข้างล่างเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชันนะ ชี้ให้เห็นว่าสัดส่วนของผู้ที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยมีเพิ่มสูงขึ้นในระยะหลังส่วนในรูปด้านขวาเนี่ยเป็นจำนวนลูกจ้างแล้วก็สถานประกอบการนะครับที่
เขาไม่ได้ยินเสียงพี่ดอน พี่ดอนพูดออกป่ะ
ลูกจ้างแล้วก็สถานประกอบการนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราวนะครับมาตรา 75 นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับค่อนข้างมีนัยยะนะครับในเดือนมีนาคมนะครับและในเดือนเมษายนก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ ถ้ามาตรา 75 นะครับถ้ายังจำไม่ได้คือที่ให้ออกไปอยู่บ้านรับเงินเดือนไม่เต็มนะไม่ต้องทำอะไรนะแต่ว่ารับเงินเดือนที่ลดลงมานะอันนี้ก็กระทบต่อแรงงานเช่นกันนะครับ ในด้านของภาคเกษตรนะครับในเดือนนี้เนี่ยผลของภัยแล้งเนี่ยชัดเจนขึ้นมากนะครับ รายได้เกษตรกรกลับมาหดตัวนะครับตามปริมาณผลผลิตที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งนะฮะราคาเนี่ยยังเป็นบวกนะครับใกล้เคียงกับเดือนก่อนหน้าแต่ว่าตัวของผลผลิตเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยตัวรายได้เกษตรกรที่ไม่ค่อยดีนะครับซึ่งเขาเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ แล้วก็เรื่องของภาวะแรงงานที่ดูมีความเปราะบางเนี่ยก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในเดือนนี้ ในเดือนมีนาคมเนี่ยที่สำรวจมาเนี่ยต่ำที่สุดตั้งแต่เขามีดัชนีนะครับ อันนี้ก็ยังต้องติดตามต่อไปว่าของเดือนเมษาจะต่ำกว่านี้ได้อีกไหมนะครับแต่ตอนนี้ของเดือนมีนานี่คือต่ำที่สุดตั้งแต่ทำดัชนีมาแล้วนะครับ ตัวที่ดีตัวเดียวนะครับในเดือนนี้นะครับก็ คือการใช้จ่ายภาครัฐนะครับก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆก็ควรจะกลับมาดีนะครับเพราะว่าที่ในช่วงที่ก่อนหน้าที่มีการติดลบไปทั้งที่ไม่ควรจะติดลบเลยเนี่ยเนื่องมาจากว่าพรบปีงบประมาณ63เนี่ย มีความล่าช้านะเลยทำให้การเบิกจ่าย หยุดชะงักไปนะครับตอนนี้การเบิกจ่ายก็สามารถดำเนินได้ตามปกตินะครับแล้วก็ทางรัฐบาลก็พยายามจะเร่งเบิกจ่ายด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจ ในเชิงบวกนะฮะจึงเป็นในเดือนมีนาคมเนี่ยรายจ่ายของทางรัฐบาลกลางแล้วก็รัฐวิสาหกิจเนี่ยเป็นบวกนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวที่คอยพยุงเศรษฐกิจในด้านบวกในเดือนมีนาคมนะ ตัวของการนำเข้าจริงๆเป็นตัวที่อีกตัวหนึ่งที่กลับมาขยายตัวนะฮะแต่ถ้าเกิดเทียบกับที่ลงไปค่อนข้างลึกในเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ยถือว่าการกลับมาเนี่ยยังกลับมาไม่เท่ากับที่หายไป นะฮะมันลงไปค่อนข้างลึกกว่านะฮะ ก็ของเดือนนี้ก็มีการกลับมาส่วนหนึ่งถ้าดูในรูปข้างซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าตัวที่ มีเปลี่ยนทิศทางเลยคือแท่งที่เป็นสีเขียวนะครับแท่งที่เป็นสีเขียวเนี่ยคือตัวที่เป็นการนำเข้าจากจีนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจีนมีการปิดเมืองหลายๆเมืองนะครับแล้วก็ปิด เส้นทางการขนส่งในหลายเส้นทางนะครับ ก็ทำให้การนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะฮะแต่เดือนมีนาเนี่ยก็ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเริ่มกลับมาเป็นปกตินะฮะเพราะฉะนั้นการนำเข้าจากจีนก็กลับมาเป็นบวกนะฮะ จริงก็ถ้าสังเกตเนี่ยระยะหลังเนี่ยถ้าสั่งของจาก Lazada หรือสั่งของจากของ พวก Alipay เนี่ยก็จะมีการ ได้ของเร็วขึ้นนะเทียบกับในช่วงก่อนหน้า ตัวของการนำเข้าที่กลับมาขยายตัวและเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเนี่ยทำให้ดุลการค้าเนี่ยลดลงค่อนข้างมากนะดุลการค้าก็ลดลงจาก 5.4 พันล้านนะเหลือ 2.3 ในขณะเดียวกันเรื่องของดุลบริการเนี่ยก็ลดลงเช่นกันนะจากรายรับ รายรับของนักท่องที่ได้จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่ลดลงมากนะที่เราเห็นหายไปนะ เพราะโดยรวมแล้วตัวของดุลบัญชีเดินสะพัดในเดือนนี้เนี่ยลดลงมาจาก 5.4 เหลือ 0.7 นะฮะ ก็จริงถ้าสำหรับเดือนมีนาคมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นระดับที่ต่ำมากนะครับไม่ได้เห็นระดับต่ำแบบนี้มา นานพอสมควรนะครับ ในด้านของเงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยเป็นการไหลออกของทั้งสินทรัพย์และหนี้สินนะฮะ ในเดือนนี้เนี่ยที่สำคัญเลยจริงๆคือการไหลออกของการลงทุนในหลักทรัพย์ของนักลงทุนต่างชาติซึ่งเป็นไปในทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดพันธบัตรนะฮะ ก็ในภาพรวมก็เลยทำให้ตัวของดุลบัญชี ดุลการชำระเงินเนี่ยก็ติดลบ ครับ ดุลการชำระเงินที่ติดลบแล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดที่ลดลงเนี่ยก็จริงก็สะท้อนนะฮะในรูปของตัวของค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทก็จริงๆอ่อนค่าต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนนะในของเดือนมีนา ในรูปข้างซ้ายเนี่ยจะเห็นตัวค่าเงินบาทในเดือนเมษายนด้วยก็ในช่วงแรกๆของเดือนเนี่ยก็จะอ่อนค่าลงต่อแต่ในช่วงหลังๆนี้จริงๆเงินบาทมีแนวโน้มเหมือนจะแข็งค่าขึ้นนะครับก็เนื่องจากสาเหตุหลักเลยก็คนเห็นว่าในช่วงหลังของเดือนเมษาสถานการณ์โควิดในประเทศไทยเนี่ยดูเหมือนจะมีทิศทางที่คุมได้นะเขาก็เลยมีมุมมองที่ดีต่อค่าเงินนะแต่ผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ดูเนี่ยคงลืมไปว่าแม้สถานการณ์จะคุมได้เนี่ยแต่เรื่องของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยคงยังไม่กลับมาเร็วนะครับ จากการที่ได้พูดคุยกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเข้าใจว่าการควบคุมการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยคงยังมีอยู่ต่อเนื่องนะฮะ ก็อาจจะมีการปลดล็อกอะไรบ้างในประเทศนะฮะแต่ในต่างประเทศการเคลื่อนย้ายระหว่างคนระหว่างประเทศเนี่ย ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เร็วนะฮะเพราะฉะนั้นในนี้ก็หมายความว่าตัวเงินบาทที่แข็งอยู่เนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้ยั่งยืนมากนะขึ้นอยู่กับตัวทิศทางนักท่องเที่ยวในระยะต่อไปครับ ตัวของตัว แต่ข้อดีก็คือว่าอันหนึ่งก็คือความผันผวนของค่าเงินเนี่ยในเดือนเมษาเนี่ยเพราะมันมี ค่าเงินเนี่ยก็อาจจะเริ่มหยุดนะก็ความผันผวนก็ลดลงมาบ้างนะจากเดือนมีนาคมแต่เทียบกันแล้วนี่ก็ยังถือว่าความผันผวนของค่าเงินบาทที่อยู่ที่ประมาณ6% ก็ถือว่าสูงกว่า2% เมื่อตอนต้นปีนะครับ ในด้านอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็มีเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาตั้งแต่กนง.ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนมีนาคมนะฮะก็ลดลงไปครั้งหนึ่งกันและในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมีการปรับลดอัตรานำส่งของตัว กองทุน FFIDF นะฮะอันนั้นก็เห็นธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอีกนะฮะก็มีการปรับลดลงก็ถือว่าเป็น2ขยักนะฮะก็ลดลงมาพอสมควรนะฮะอันนี้ก็น่าจะช่วยโดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะฮะก็ช่วยให้ทางธุรกิจแล้วก็ครัวเรือนเนี่ยเข้าถึงแหล่งทุนที่ในอัตราที่ถูกมากขึ้นนะครับ สำหรับอัตราเงินเฟ้อนะฮะอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยติดลบนะเพราะก็ไม่ได้ติดลบมาสักพักหนึ่งแล้วนะก็อันนี้ติดลบจากราคาพลังงานเป็นหลักนะฮะอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่นะอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานตอนนี้แต่ว่ามองไปข้างหน้าเนี่ย เราคิดว่าอัตราเงินเฟ้อทั้งทั่วไปและพื้นฐานทั้งปีนี้เนี่ยน่าจะติดลบนะ ของเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยน่าจะมีโอกาสติดลบจากเศรษฐกิจที่จะหดตัวลึกขึ้นเรื่อยๆนะ โดยสรุปนะครับเศรษฐกิจของเดือนมีนาคมเนี่ยก็มีการหดตัวที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนก่อนนะครับโดยผลของการระบาดของโควิด -19 เนี่ยก็มีความชัดเจนขึ้นในทุกด้านนะไม่ว่าดูในภาคการท่องเที่ยว การส่งออกสินค้าการบริโภคการผลิตภาคอุตสาหกรรมและการลงทุนนะฮะมีเพียงการใช้จ่ายภาครัฐนะที่กลับมาช่วย พยุงเศรษฐกิจในเดือนนี้นะ เศรษฐกิจเสถียรภาพเศรษฐกิจเนี่ยในทิศทางต้องบอกว่าเป็นทิศทางที่แย่ลงนะอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยมาติดลบนะฮะขณะที่ตลาดแรงงานเนี่ยเราเห็นความเปราะบางมากขึ้น ดุลบัญชีเดินสะพัดก็ลดลงนะฮะเงินทุนเคลื่อนย้ายก็ไหลออกสุทธิต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่ต้นปีนะอย่างไรก็ดีเนี่ยแม้เสถียรภาพเศรษฐกิจจะปรับในทิศทางที่แย่ลงเนี่ยในภาพรวมก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะอันนี้ก็สะท้อนจากตัว ถ้าไปอ่านรายงานของ Credit Rating เนี่ย ก็ใน หลายๆอันเนี่ยที่เขาอาจจะปรับ outlook ของเราลงมาเขาปรับลงตามสถานภาพของเศรษฐกิจนะฮะแต่เขาจริงๆเขาจะหยิบยกว่าเสถียรภาพโดยเฉพาะเสถียรภาพด้านต่างประเทศและด้านการคลังของประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่เข้มแข็งนะฮะซึ่ง ก็หมายความว่าเสถียรภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ย เรายังดีอยู่นะแม้จะมีทิศทางที่แย่ลง สำหรับภาพในไตรมาสหนึ่งนะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะหดตัวนะตัวเลข จริงเนี่ยต้องรอของสภาพัฒน์ออกมาในวันที่ 18 พฤษภาคมนะฮะก็ตอนนั้นคงจะรู้กันว่าจะหดตัวเท่าไหร่นะฮะ แต่เราคิดว่าน่าจะหดตัวแน่จากเครื่องชี้รายเดือนที่เราติดตามมา โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วก็มามีนานะฮะเราก็เห็นการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยส่งผลกระทบรุนแรงขึ้นนะฮะ การใช้จ่ายภาครัฐนี่ถ้ารวมทั้งไตรมาสยังหดตัวนะ คือเมื่อกี้บอกว่าของเดือนมีนาเนี่ยกลับมาเป็นบวกแต่ว่าถ้าดูเฉพาะเดือนทั้งไตรมาสเนี่ยยังติดลบอยู่นะ เสถียรภาพเศรษฐกิจจริงๆอันนี้ถือว่าถ้าดูทั้งไตรมาสเนี่ยยังมีภาพที่ดีกว่าของเดือนมีนานะเพราะอย่างที่เรียนเนี่ยความที่ ทิศทางที่แย่ลงเนี่ยเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นในช่วงท้ายไตรมาสนะ ก็ในภาพรวมของเศรษฐกิจ ก็ตามที่แถลงนะก็โดยสรุปนะ ก็เราคงจะเห็นเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยหดตัวในไตรมาสหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าดูจากเครื่องชี้หลายๆตัวใน ที่นำเสนอไปเนี่ยเราน่าจะเห็นการหดตัวที่มีขนาดสูงขึ้นนะในช่วงไตรมาส2นะ แล้วก็สำหรับในไตรมาสถัดไปเนี่ยก็คงต้องติดตามดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในประเทศ การ ทิศทางของจำนวนนักท่องเที่ยวนะว่าจะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวกลับมาไหมแล้วก็ดูของเศรษฐกิจโลกด้วยนะฮะรวมถึงผลของมาตรการการเงินการคลังของภาครัฐที่ออกมาใหม่นะ คือมาตรการ 1.9 ล้านล้านเนี่ยเข้าใจว่าจะมีการเริ่มลงได้ตั้งแต่จริงตั้งแต่ไตรมาส 2นะแต่ไตรมาส 3นี่คงจะเห็นผลชัดเจนขึ้นนะครับก็ขอจบการแถลงข่าวของเดือนนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ